โอ้ย ถ่าไล่หนูพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวแล่นสวนกันอยู่บาดนี่ บาดมาก็มาหลายๆ บาดบ่มาก็บ่เห็นจักคัน บาดมาก็มาสองคันสามคันเลยบาดนี่ เอา ดึกเข้าไป บาดมาก็มาพร้อมกันสองคันเนาะ บาดบ่มาก็บ่มา โอ้ สุดยอดเลยรถเกี่ยวข้าวนี่ มื้อใดสิมาแก่ มื้อใด สิมาแก่ขึ้นเล้ามื้อใด มื้ออื่นบ่
ครับ
ให้รถปิกอัพข่อยมาแก่ให้ติ
มีสองคัน
โอเค โอเค
ของเจ้าได้หลายกว่าหมู่เลย
ครับ โอเค เดี๋ยวข่อยมาแก่ให้มื้ออื่น คือลงมาไวแท้ เด็กรถแม่คือลงมาไวแท้
มันบ่ให้ขับเนาะ
เด้
ไปได้เครียด
โอ้ เครียดเลย เขาบ่ให้เล่นนำว่ะ เขาบ่ให้เล่นนำ <laughs> เอ้า เขาบ่ให้เล่นนำนะ นี่เด้อ นี่เด้อ เขาเหยียบคอได้ล่ะ นี่แม่ พุ่นลูกชายเพิ่นอยู่เทิงรถแห่ รถเกี่ยวพุ่น เอ้า ยังล่ะหนู เออ แน่นอนแท้ปะ เอาไปไว้นำหมู่มันพุ่น โอ้ คือแม่นแท้ปะ ไปตีอยู่ไสวะ บักสีเหยเด้อ ไอ้หนูตัวหนึ่ง <laughs> ก็หิวหนูแล่นขึ้นแต่ต้องก้อนต้องก้อนไป พ่อกับลูก ลูกอยู่เทิงรถ พ่ออยู่ข้างล่างพี่น้อง ถ่าดักหนูว่าซั่น แต่เราก็เลยถ่ายคลิปครับ ถ่าไล่ตีหนูนำเพิ่นได้เดี๋ยวนี้ ถือไม้คือกันนี่ บ่ทันเห็นตัวหนูอยู่ ลัดหนู ลัดหนู เอ้า นุกนุกนุก นำเบิ่งพี่น้อง สิเห็นบ่ ว่าหันเห็นปูดมาตัวหนึ่งล่ะ ว่าหัน แล้วก็เจ้าเกี่ยวมาก็สิเห็นดอก ไล่หนู ไล่หนู เครียดว่าเขาบ่ให้ขับรถเกี่ยวข้าว เครียดลงมาเลย <laughs> เขาบ่ให้เล่นน้ำนะน้อยๆ อะ รถเกี่ยวมาพร้อมกันเลย สองคันเลย เอา กลับมาแล้ว เอ้า กัดเข่าละบาด กัดเข่าปานหมาน้อยแท้ เอ้า กัดเข่าละ <laughs> ยังก็ได้กัดเอาได้เนี่ย โอ้ย นอนายคนเนี่ยกัดเข่าพี่น้อง เอาได้ในห่วงนั่งนี่ เอา เออ แหม คนน่ะกัดเข่าครับ เออ โอ้ย ไม่ยังจะบอกเกี่ยวมา ไปกัดเอาแม่นเบิดละ พุ่นอยู่เทิงพุ่นก็แม่น เอาไปโยนเขาอันกองมันพุ่น โอ้ กัดเอานี่แหม เออ เอา เอา แขวเหียนเอา เอา <laughs> เห็นแต่มันกัดเกิบ อันนี้คือมากัดเขาเนี่ย
อันนั้นหมา
เอาติ โอ้ ได้คนเนาะ เออ เอาไปโยนเขาให้เขา เบิ่งลูกชายเพิ่นนั่งอยู่เทิงรถเกี่ยวพุ้น เกี่ยวข้าวนาอาวสูงเป็นตาซังพี่น้อง มาไล่หนูนำกัน ถือไม้ค้อนเลาะไล่หนูอยู่นี่ บ่ย้าน บ่จักย้านรถเลย ย่างลัดอย่างเดียววะ ไฮ่นี่กับไฮ่นั่น สองไฮ่พี่น้องนะครับ ไล่หนู คือบ่เห็นละบาดข่อยลงมาบาดนี่ พอสิมาถ่าดักหนูนำเพิ่น ลงมาบ่เห็นจ้อยบาดนี่ ได้สี่โตห้าโตแล้วอยู่ในกะต่ารถ ลูกชายเพิ่นไปตีมา ลูกชายอาวสูง ได้สี่โตห้ากับโตถืออยู่หั่นนะครับ เอา เหยียบคอ เหยียบคอ เอา <laughs> แล่นหนีเด้อ เอา เข้าไปอีกแล้ว เอายาวบาดนี่ <laughs> มันได้เห็นบ่ล่ะ มันคือจอบคือแท้ <laughs> โอ้ย โอ้ย ตาเห็นเว้ย <laughs> มื้อจังสิมาแก้ให้ ปวดขา ไปพุ้น ขึ้นไปเทิงพุ้น เอาไปไว้นำหมู่มันหนูนั่น ใกล้สิแล้วแล้วครับ ไฮ่นี่ใกล้สิแล้วแล้ว ไฮ่นี่แล้วกะบาดนี่ก็สิไปไฮ่นั่น ไฮ่นั่นกันมา ได้เริ่มต้นมาหน่อยนึงแล้ว <coughs> เอาไว้ละหมอหนูมาลัดอีก มา มา ปวดขาแล้วพี่น้อง อาวสูงปวดขาแล้ว มาถ่ารถเกี่ยวอยู่สองมื้อครับ มื้อนี้จังได้เกี่ยวบาดนี่ มาก็มาพร้อมกันสองคันสามคัน รถเกี่ยวก็ดี แน่นอนเลยบัดนี้ <coughs> ลัด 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 ไปทางนั้นละหนูน่ะ คือมีแต่นกแท้อาว คือบ่มีหนู นั่น ลูกชายเจ้าซี้บอกนะ ไปเบิ่งดู เห็นแต่ลูกชายซี้บอกว่าวับอยู่นั่น ใช่ล่ะ เห็นบ่ ลูกชายเจ้าซี้บอกอยู่นั่น เห็นบ่ <coughs> เห็นอยู่บ่ เสียแล้ว มันแล่นหนีแล้วบ่ <laughs> โอ้ย บ่เห็นซ้ำ ไปแล้ว บรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้อง โอ้ย คักหลายมื้อนี้ เอา ขออนุญาตบาดคำถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกลางทุ่งกลางท่านาอาวสูงนะครับ ได้หนูสี่โตห้าโตมื้อนี้นะครับ แต่ว่าถ่ายโตมันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คันไปถ่ายโตหนูมันติดเหลืองโลด ก็เลยบ่อยากถ่าย ได้สี่โตห้าโตเนาะ อาวเนาะ
ลิ้นการอยู่มื้อเนี่ย
ลิ้นการอยู่ ลูกเจ้าอะ อ่ะ โอเค โอเค คลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดแล้วนะครับ วันอาทิตย์ที่ 23 เจอกันทางไลฟ์สดนะครับ หลอยเซิงมิวสิกนะครับ ไลฟ์สดผ่านทางเพจเฟซบุ๊กหลอยชาแนลนะครับ ชมฟรีทั่วโลกเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ฝากพี่น้องหน่อยเด้อครับเด้อ จารย์หลอยกับอาวสูงจวด